สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันครับ สินค้าเข้ามาครับจาก Lazada ครับ มาดูข้างในครับ นี่ครับ <laughs> ของไม่ได้ใหญ่หรอกครับแต่ยาว <laughs> คุณผู้ชมเห็นแล้วก็คุณผู้ชมเดาไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะครับ มาดูว่าสินค้าที่เราสั่งมาจะตรงสเปคของเราไหมครับ ถ้าไม่ตรงนี่แม่เราเสียใจมากนะครับ แต่ถ้าตรงนี่เรา happy นะครับคุณผู้ชมมาดูครับ โอ้โหแม่คุณผู้ชม เล่นซิติกหนักไหมเนี่ย แกะผิดด้านผมว่านะ ความจริงต้องออกด้านนี้นะ ระวังมือนะครับ เขา เอา เทปกาวใส่มาดีมากเลยครับ คุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมดูครับ ยังออกไม่ได้เลยคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชม สินค้าเราสั่งมาเสียหายครับคุณผู้ชม นี่ต้อง ถ่ายส่งไปให้ร้านเขาส่งมาให้ใหม่นะคุณผู้ชมนี่ครับ เสียหายเลยคุณผู้ชมดูครับ แล้วก็สเปคก็ไม่ได้เหมือนที่เราสั่งซื้อนะครับ เราสั่งซื้ออีกสเปคหนึ่งครับนี่ แบบนี้ใช้ไม่ได้คุณผู้ชมเนี่ย สเปคแบบนี้ สเปคแบบนี้ใช้ไม่ได้คุณผู้ชมนี่ครับ เขาว่าส่งคืนได้ไม่รู้จะส่งคืนได้เปล่าดูครับดู นี่สั่งมาราคาก็แพงด้วยนะครับท่านผู้ชมดูครับ เป็นบูทแบบนี้เป็นบูทแบบนี้มันไม่ทนนะคุณผู้ชมนี่ครับมันไม่ทนเนี่ย อันนี้หักมาไอ้หักแบบนี้เราไม่สามารถที่จะ อันนั้นได้เลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันขันน็อตไม่ได้มันเสียนะครับดูมาชูดูครับออกมาเสียหายแล้ว แต่มันทุกมานะคุณผู้ชมเนี่ย หักอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับเราเสียเงินแล้วคุณผู้ชมนี่800 กว่าบาท813 บาทนะครับ หักแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับมันขันน็อตไม่ได้คุณผู้ชม สเปคที่เรา ซื้อมาก็ไม่ได้ มันคนละสเปคครับ ส่งสั่งแบบนี้ไม่รู้จะคืนได้เปล่าเนี่ย บอกแบบนี้นะ ถ้าคืนไม่ได้เราก็ จากตัวนี้มันดีอยู่แต่ตัวนี้มันไม่ดีนะครับแล้วก็เราก็ สามารถที่จะแอพพลายได้อยู่นะสำหรับพวกเรานะครับ แต่ถ้า สั่งมาแบบนี้มันไม่ถูกสเปคนะครับ ราคาแบบนี้มันจะถูกนะครับ ประมาณไม่ถึง600แต่ราคาที่เราสั่งซื้อมามัน800กว่านะครับสเปคมันดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชม นะครับคุณผู้ชมนี่วันนี้เราเสียใจ <laughs> เสียใจยังยิ้มได้ครับยิ้มครับยิ้มยิ้มไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต้อง ส่งไปครับว่า สินค้า ใช้ไม่ได้ นี่คุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังครับล่ำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ